กองซุนจ้าน ตอนที่2หลังจากกองซุนจ้านรบแพ้ที่สะพานจี้ปั่นเกี่ยวราบคาบและหนีรอดมาได้เพราะความช่วยเหลือจากจูล่ง ต่อมากองซุนจ้านจะรวบรวมทหารไปรบกับอ้วนเสี้ยวอีก แต่เล่าหงีทราบว่าเล่าเหอลูกชายหนีจากอ้วนสุดไปอยู่กับอ้วนเสี้ยวแล้วเลยตัดกำลังทหารและเสบียงของกองซุนจ้านจนพ่ายแพ้แก่อ้วนเสี้ยวหลายครั้งสร้างความโกรธเคืองให้กับกองซุนจ้านถึงขนาดลงโทษชาวเมืองของเล่าหงีที่กระทำความผิดด้วยความป่าเถื่อนรุนแรงเพื่อเป็นการตอบโต้ ทั้งสองฝ่ายต่างส่งจดหมายร้องเรียนไปยังราชสำนักกล่าวโทษกันไปมา เล่าหงีอ้างว่ากองซุนจ้านมีพฤติกรรมทำตัวเป็นศาลเตี้ยลงโทษชาวเมืองด้วยอารมณ์โกรธอย่างรุนแรงเกินกว่าจะรับได้ กองซุนจ้านก็อ้างว่าเล่าหงีสมคบคิดกับอ้วนเสี้ยวก่อกบฏต่อราชสำนักเพื่อหวังจะเป็นฮ่องเต้หุ่นเชิด สุดท้ายกองซุนจ้านส่งทหารมารบกับเล่าหีจนได้รับชัยชนะพร้อมทั้งจับเล่าหงีพร้อมครอบครัวมาประหารยกโคตรต่อหน้าชาวเมืองและทูตจากราชสำนักให้สมแค้น กองซุนจ้านเริ่มถูกอารมณ์โทสะเข้าครอบงำบดบังความมีเหตุผลและสติปัญญาของตนเองไปจนหมดเขากลายเป็นคนโมโหร้ายมีพฤติกรรมก้าวร้าวต่อคนอื่นมักจะสั่งประหารลูกน้องที่ตัวเองรู้สึกไม่ถูกชะตาอยู่บ่อยครั้ง และเริ่มข่มเหงรังแกราษฎรจนได้รับความเดือดร้อนไปทั่ว บริวารรอบข้างต่างหวาดกลัวในตัวเขาพากันหนีออกห่าง เล่าปี่กวนอูเตียวหุยจูล่งก็ถอนตัวตีตัวจากกองซุนจ้านไป ภาพลักษณ์ของกองซุนจ้านเมื่อก่อนเป็นนายทหารที่เด็ดขาดโหดเหี้ยมกล้าได้กล้าเสียเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง บัดนี้ภาพลักษณ์ของกองซุนจ้านในสายตาของชาวเมืองมันไม่ต่างจากปีศาจทรราชตั๋งโต๊ะเข้าสิงร่างเลยแม้แต่นิดเดียว ส่วนเล่าหงีที่ถูกกองซุนจ้านฆ่าล้างโคตรไปนั้นเป็นผู้นำที่มีคุณธรรมมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รักสันติสุขเป็นหลักบังคับใช้กฎหมายอย่างยุติธรรมจนชาวเมืองและเผ่าอูหวนต่างรักใคร่และยกย่องเขาจนกระทั่งวันที่เขาตายไม่มีใครในภาคเหนือที่ไม่โศกเศร้าให้กับเล่าหงีเลย กองซุนจ้านจึงกลายเป็นที่โกรธแค้นและเกลียดชังของราษฎรภาคเหนือไปโดยปริยาย และแล้ววันที่หนี้วิบากกรรมทุกอย่างและกลับมาทวงคืนกองซุนจ้านก็มาถึง อ้วนเสี้ยวศัตรูเก่าแก่ของกองซุนจ้านได้ส่งทูตไปขอความร่วมมือกับท่าตุ้น ผู้นำเผ่าอูหวน และเล่าเหอลูกชายของเล่าหงี ยกทัพนับแสนรุมบทขยี้กองทัพของกองซุนจ้านจนแหลกย่อยยับ ทำให้กองซุนจ้านถึงกับหนีตายรากเลือดซมซานไปอยู่ที่ป้อมอี้จิง ทหารของกองซุนจ้านนับหมื่นถูกอ้วนเสี้ยวสั่งประหารตัดหัวเรียบ เหมือนสมัยที่เขาทำกับโจรโพกผ้าเหลืองที่เฉิงจิ๋วแบบเป๊ะๆ โปรดติดตามตอนต่อไป